เช้าในตี 5 ของมื้อนี้แม่นบ่ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ มื้อวานแม่นบ่ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ไปใส่บ่วงหนูไว้แม่นบ่ กับอ้ายผู้ที่ว่าเฮ็ดงานอยู่เทศบาลนั่นน่ะ เพิ่นก็เป็นอ้ายที่ว่าเตะตะกร้อนำกันแม่นบ่ ตื่นมาเช้านี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ฟ้าวตื่นแต่ทันได้ 6 โมงพู้นเด้ เพิ่นก็ฟ้าวแล่นรถไปเลยค่ะ เพื่อสิไปยามบ่วง ก็กะว่าแบบว่ามื้อนี้นี่สิได้กินหนูเต็มที่แล้ว แม่ย่าลาวก็บ่ทันได้เฮ็ดแนวกินเด้ ลาวถ่ากินหนูนำลูกชายค่ะ แม่ย่าลาวก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ ฟ้าวกลับมาเด้อ กูสิเตรียมวัตถุดิบไว้ถ่า ว่าซั่นว่า อ้ายก้อนแก้วก้อนคำว่าจั่งใดฮู้บ่ เจ้าเว้าจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวมันก็บ่ได้ ว่าซั่น <laughs> มาเบิ่งบัดนี้ ในการยามบ่วงหนูบัดนี้สิได้บ่ นี่ค่ะ อ้ายผู้ที่เพิ่นไปนำเพิ่นได้ค่ะ ได้หนูน้อยโตหนึ่ง ส่วนอ้ายก้อนแก้วก้อนคำบ่ได้หยังจักอย่าง <laughs> บาดนี้ก็เลยได้กลับมากินซุปหน่อไม้ส้มอยู่เฮือนนั่นล่ะ แม่ย่าว่าจั่งใดฮู้บ่ เอ้ย ไคอยู่เด้ กูแช่หน่อไม้ส้มไว้ ว่าซั่นว่า <laughs> แนวกินในเช้านี้ก็สิมีซุปหน่อไม้ส้ม แล้วก็สิมีป่นงด แล้วก็สิมีทอดไข่นั่นล่ะ แล้วก็ผักย่างตากหญ้า มื้อนี้ก็มีผักกะเดาพร้อมเด้ บรรยากาศในการร่วมวงกินข้าวมื้อนี้ ดินแดนก็นั่งหัวโต๊ะคือเก่าเด้ เป็นประธาน บ่ได้เด้ค่ะ ยามพ่อแม่กินข้าวแบบนี้ จำเป็นต้องเปิดการ์ตูนให้เบิ่ง เพราะว่าหยังติ กะซั้นมันแอ่ว <laughs> แล้วบัดนี้กินข้าวในเช้านี้แม่นบ่ ส่วนมากไทเฮือนพวกฉันสิพากันกินข้าวประมาณ 8 โมงกว่าจั่งซี้นะ แดดบัดนี้ โอ้ย แดดส่องหน้าค่ะ ก็เลยต้องกั้งจ้องกิน คันบ่กั้งจ้องนะหญิงเอ้ย เทิงกินข้าวเทิงเหลี่ยมตาค่ะ <laughs> หลังจากกินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ละคนก็แบ่งหน้าที่กันไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ส่วนฉันก็ต้องเลี้ยงดินแดนอยู่เฮือนคือเก่า ก็ต้องไลฟ์สดหาเงินหาทอง บ่ได้หาทอง หาแต่เงินค่ะ ส่วนอ้ายก้อนแก้วก้อนคำมื้อนี้ก็สิไปแบกอ้อยซอยพ่อ แล้วก็ไปสาม พ่อปู่กับแม่ย่าฉันลาวก็สิค่อยๆเฮ็ดเด้ แต่ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำน่ะ ลาวก็ฟั่ง ลาวก็ฟ้าวจั่งซี้นะ อยากเฮ็ดให้มันแล้ว แม่ย่าลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ มึงสิฟ้าวไปไสเดี๋ยวนี้ ว่าซั่นว่า คือเอาง่ายๆว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เพิ่งมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยพ่อปู่แม่ย่าปีแรกแม่นบ่ แต่ความหมายของพ่อปู่แม่ย่าก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆแหมหญิง เพราะว่าเพิ่นบ่ฟ้าว เพิ่นก็กะว่าสิให้มีเวียกเฮ็ดไปตลอดปีตลอดชาติจั่งซี้นะ แต่ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนี่ก็คือประมาณว่าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวไปหานอนเล่นจั่งซี้นะ แต่พ่อปู่กับแม่ย่าฉันเพิ่นเป็นคนดุคนหมั่น แม่นเพิ่นเฮ็ดแล้วหม่องนี้ เพิ่นก็หาหม่องอื่นเฮ็ดอีกคือเก่า อันนั้นอันนี้เพิ่นหาแนวเฮ็ดแบบว่าบ่ฮู้จักจบจักสิ้นคือเก่า เพราะว่าเพิ่นเป็นคนดุ นี่เห็นบ่ เกษตรกรใหญ่กับลูกชายเริ่มเสียงบ่ตรงกันแล้วเด้ แต่ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็บอกว่า เออ แล้วแต่เพิ่นเถาะว่า ว่าซั่นว่า เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดล่ะว่าติ <laughs> ขนาดเสียหญ้าอ้อยหญ้ามันจั่งซี้ พ่อปู่แม่ย่าลาวก็เสียไปเรื่อยๆเด้หญิง เพิ่นบ่จ้างคนเด้ เพิ่นก็สิกะว่าแบบว่าเฮ็ดสองเฒ่าไปง่อมๆ อีหยังจั่งซี้แหม เอฟซีหลายคนเขาเจ้าก็พากันว่า ยายเจ้าน่ะมาอยู่ถืกหม่องแล้ว เป็นหยังคือจั่งว่าจั่งซั้นว่าติหญิง เพิ่นบอกว่าพ่อปู่กับแม่ย่าเจ้าขยัน แฮ่งแม่ย่าเจ้านี่แฮ่งขยันคัก แล้วเจ้านั่นน่ะก็เป็นคนดุคนหมั่นคือกัน เจ้าก็แฮ่งขยัน หญิงเอ้ย เอาจริงๆเด้อ ฉันขยันเฮ็ดงานพวกออนไลน์แม่นบ่ แต่ว่าถ้าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา จักฉันสิหมั่นได้เคิ่งแม่ย่าฉันบ่ล่ะ เอาจริงๆ และนี่ค่ะ ขอบคุณรีวิวจากพี่สาวคนสวยเด้อ ใช้ดีจริงๆ น้องดูด พี่กะว่าเปิดใจใช้ บอกเลยว่าหน้าใสขึ้น ถูกใจเลยแหละ จนเพื่อนตอนนี้สั่งมาใช้ตาม บอกแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮานำเข้าจากเกาหลี 100% แล้วอีกอย่างผลิตภัณฑ์นำเข้าจากเกาหลีไม่มีสารอันตรายนะคะ เพราะว่าสินค้าของเฮามันเป็นสินค้านำเข้านั่นแหม บ่มีโรงงานผลิตในไทยเนาะ ถ้าแบบว่าเขาใส่สารแม่นบ่ มันคงนำเข้าบ่ได้ดอกหญิง แล้วอีกอย่างก็บ่ได้นำเข้าแค่ปี 2 ปีค่ะ นำเข้ามา 8-9 ปีแล้ว น้องอัดนำเข้ามาขายนั่นน่ะ บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเรานำเข้าจากเกาหลี 100% ไม่มีโรงงานผลิตที่ไทยเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆ ก็ให้ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย แต่ถ้าอยากได้ปลายทางก็ให้ไปที่ ตต. ร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลย และนี่ค่ะ ในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็บอกว่าถืกใจบักคัก เพราะว่านางบอกว่าถ้าเฮ็ดเวียกหน้าหนาวนี่มันสิบ่ค่อยฮ้อนและบ่ค่อยเมื่อยปานใด แต่ว่าเหงื่อบ่ออกแต่หอบๆ ได้เฮ็ดงานหน้าหนาวนะ บรรยากาศบ้านเฮาตอนนี้ก็เย็นหญิงเอ้ย ยามมื้อเช้านี่หนาวเลยละ ตกค่ำแลงมาก็หนาวค่ะ แต่ว่ายามมื้อเว็นน่ะแดดออกมันก็สิไปส่งเป็นสีอุ่นๆ อยู่เด้ ก็ยังมีหลายคนถามหาพิกัดรถ ATV แล้วก็ถามว่าฉันซื้อมาในราคาจักบาท รถ ATV นั่นน่ะ ราคาแค่เฉพาะตัวรถนั่นน่ะ 41,000 บาทจ้า แต่ว่าซื้อพ่วงนำก็สิเป็น 51,000 บาท แล้วบัดนี้หลายคนก็สอบถามช่องทางการสั่งซื้อแม่นบ่ เพจนั่นน่ะ ฉันก็แชร์ไว้แล้วค่ะ แชร์ไว้ในเพจนั่นล่ะ แชร์เพจเขาน่ะ ไปไล่ไปเลื่อนหาเบิ่งเด้อ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเป็นคนแชร์ไว้ เพราะว่าฉันก็บ่รู้ที่ไปที่มาของรถคันนี้ เพราะว่านางเป็นคนเสาะแสวงหาเองแหม แล้วบัดนี้ FC หลายคนก็ถามเนาะ ยาย เจ้าได้ขี่จักเทื่อไป เจ้าได้ลองขับไป โอ้ย บ่หญิง เพราะว่าฉันบ่ได้สะออนแหม <laughs> แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ห้ามดอกว่า เขามัก เขาอยากได้ เขาซื้อ เฮาก็ปล่อยเขาจั่งซี้นะ มันเป็นความสุข ถามว่ามีประโยชน์บ่ ก็มีอยู่เด้ เอาไว้แต่แก่พันธุ์มันพันธุ์อ้อยได้อยู่เด้ แล้วอีกอย่างก็แก่ดินแดนแล่นเล่นยามอ้อมบ้านค่ะ <laughs> แล้วน้องมิวตอนนี้โปรดปราน ATV แฮงค่ะ ตอนนี้น้องมิวนั่นน่ะกำลังอยากหัดขับหัดขี่ แต่ว่าตอนเนี้ยหัดขี่จนคล่องแล้วเด้ แล้วบัดนี้ได้ขี่แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็มันเด้ บัดนี้เพิ่นมีการมาขิงแม่พร้อมเด้ว่าเพิ่นน่ะขี่เป็นกว่าแม่ แต่ว่าเอาจริงๆ เด้อหญิง ฉันเบิ่งทรงแล้วมันก็เป็นตาขี่ง่ายขับง่ายอยู่เด้ เบิ่งจากอ้ายก้อนแก้วก้อนคำขับนั่นนะ หลังจากแล้วงานไฮ่งานนาแล้ว ประมาณเกือบๆ 4 โมงนี่ล่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิเข้ามาค่ะ เข้ามาส่องเบิ่งลูกเบิ่งเมีย บ่แม่นหยังดอก มันสิถ้าไปเฉิดฉายอยู่สนามตะกร้อ นี่ความของมัน <laughs>